ให้ปันอีโชคเลยวะ
โอ้ตัวนี้สามสีอ่ะสามสีสามสีดูนะคะแมวสามสีออกอีกแล้ว
ไหนอ่ะ
โชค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 เดี๋ยวเก็บเลี้ยวลกตัวนี้ไว้นะคะ อ้าวลกนี้นะคะ แมวสามสีค่ะ คอกนี้เราได้สามสีอีกแล้วคอกนี้เราได้สามสีอีกแล้วนะคะ อึบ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 ลูกอึบ
เหมือนอีโชคป่ะแม่เหมือนอีโชคป่ะ
เหมือนเหมือนโชคเลยอ้าวนี่นะคะ เราได้โชคแล้วเราได้โชคอีกแล้ว
โชคมาบ่
แมวสามสีนะคะ
ไหน
กับลูกแมวอีกนะคะ โชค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 
เห็นไหมโชคจะ
นี่โชคโชคโชคแมวสามสี
ตัวมันเจ้าของเลย ตัวมันเจ้าของเลย
เอ อโชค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 รอบนี้เราได้อีกแล้วนะคะ
ที่มีแมวเป็นตัวของอีโชคด้วย
ให้มันตัดให้นะคะ
นี่
อืม
อืมแม่มันกัดให้
โชคแล้วนะคะ โชคแล้ว
ตัวมันมันเป็นโชค
โลกนี้ให้บูชาสองพันนะคะ โลกแมวสามสีนะคะ เก็บไว้ให้คนที่คู่คู่ควรนะคะ